Artlist.io.
บทที่ 11 น้องทรายอยากพบพี่แจ่มค่ะ น้องทรายอยากพบพี่แจ่มทำไม ต้องการอะไรบอกพี่ก็ได้ ภาดาแกล้งเย้าถาม ทั้งๆที่รู้ดีว่าวาริกาอยากพบแจ่มเพราะเหตุใด น้องทรายไม่ต้องการอะไรหรอกค่ะ น้องทรายต้องการพี่แจ่มอย่างเดียวเท่านั้น เด็กสาวตอบเสียงแผ่ว น้องทรายพูดแบบนี้ พี่ชักอิจฉาแจ่มแล้วรู้ไหม ชายหนุ่มพูดพร้อมกับทรุดตัวลงนั่งใกล้ๆเธอและเอื้อมมือออกไปจับผมที่เกล้าไว้อย่างงดงามของเด็กสาวอย่างเอ็นดูเมื่อพูดต่อไปว่า น้องทรายลืมไปแล้วหรือว่าพี่คือพี่ชายของน้องทรายไม่ใช่คนอื่น น้องทรายไม่ลืมค่ะ วาริการีบตอบและอดรู้สึกอึดอัดไม่ได้เมื่อเธอได้มาอยู่กับภาดาในห้องหออันระโหฐาน เมื่อไม่ลืมก็ควรจะทำใจให้สบาย เขาพูดราวกับล่วงรู้ความรู้สึกของเธอในขณะนี้ ใจของน้องทรายคงจะสบายกว่านี้ค่ะ หากคุณชายไม่ดื่มเหล้า นี่คุณชายดื่มเหล้าจนเวลาพูดน้องทรายได้กลิ่น น้องทรายเกลียดแล้วก็กลัวออกค่ะ เด็กสาวโต้ตอบเขาอยู่ในใจ ส่วนริมฝีปากนั้นปิดสนิท ภาดาจึงเป็นฝ่ายพูดขึ้นอีกอย่างเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า อ้อ น้องทรายจะบอกว่าจะขออะไรพี่ในวันนี้ไม่ใช่หรือ ค่ะ วาริการรับคำสั้นๆ งั้นน้องทรายลองบอกพี่มาสิ ว่าจะขออะไรจากพี่ นายอภิรักษ์ภูบาลถามอย่างใจดี วาริกาจึงมองดูหน้าเขานิดหนึ่ง อย่างจะหยั่งน้ำใจและความรู้สึกของเขา น้องทรายอยากจะขอร้องคุณชายค่ะ ขอร้องอะไรพี่ ภาดาถามอีก วาริกาจึงตัดสินใจบอกเขาด้วยถ้อยคำที่ทำให้ภาดาต้องนิ่งอึ้งไปขณะหนึ่งว่า สิ่งที่น้องทรายจะขอร้องจากคุณชายก็คือ ในระหว่างที่น้องทรายดำรงอยู่ในฐานะภรรยาคุณชาย โปรดให้เกียรติแก่น้องทรายด้วยค่ะ โปรดอย่าติดต่อกับผู้หญิงอื่นอย่างเปิดเผย ให้ใครๆหัวเราะเยาะน้องทราย น้องทราย น้องทรายขอร้องคุณชายมากไปเหรอคะ เด็กสาวถามเบาๆ และมองดูสีหน้าสงบ เงียบขรึมของผู้เกิดก่อนอย่างน้อยใจนิดๆ เมื่อได้ยินเขาตอบเธอด้วยเสียงห้วนๆสั้นๆว่า เปล่า พร้อมกับเอ่ยถามต่อไปว่า ใครสอนให้น้องทรายขอพี่อย่างนี้ แจ่มหรือ ไม่มีใครสอนน้องทรายหรอกค่ะ น้องทรายขอของน้องทรายเอง เด็กสาวปฏิเสธพร้อมกับย้อนถามเขาว่า คุณชายให้น้องทรายได้หรือเปล่าคะ พี่ไม่เคยผิดคำพูดของตนเอง เมื่อพูดว่าจะให้ทุกอย่างที่น้องทรายขอร้อง พี่ก็ต้องให้ ภาดาพูดอย่างหงุดหงิดเล็กน้อย ที่เขาพลาดไปว่าให้วาลิกาจำกัดขอบเขตการติดต่อของเขากับโฉมพิไลให้อยู่ในสภาพลักลอบ ด้วยการขอร้องที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะถูกขอ ฉะนั้นเขาจึงบังเกิดความขุ่นเคือง ฉุนโกรธเจ้าสาวจำเป็นของเขาขึ้นมาวูบหนึ่ง น้องทรายขอบพระคุณค่ะ และน้องทรายจะจดจำคำพูดของคุณชายไว้ทุกอย่าง วาลิกาพูดเสียงอ่อนหวาน แต่กระนั้นคำพูดตอนท้ายของเธอก็ยังสะดุดความรู้สึกของภาดา เขาจึงขยับกายลุกขึ้นยืน แล้วก็ถามห้วนๆว่า น้องทรายหมายความว่ายังไง ที่ว่าจะจดจำคำพูดของพี่ทุกอย่างไว้ น้ำเสียงของภาดาเป็นเหตุให้วาลิกาเงยหน้าขึ้นมองดูเขา ด้วยดวงตากลมโตคู่บริสุทธิ์อย่างฉงนสนเท่ ซึ่งเมื่อชายหนุ่มพบดวงตาคู่นั้น ความใกล้จะโกรธอยากจะเกลียดก็ค่อยๆมาลายหายไปทีละน้อยละน้อย น้องทรายหมายความว่าจำไว้เท่านั้นค่ะ เมื่อเธอตอบเขาอย่างงงๆ ภาดาจึงตัดบทด้วยการเปลี่ยนเรื่องใหม่ว่า เมื่อกี้น้องทรายบอกว่าอยากจะพบแจ่มใช่ไหม ใช่ค่ะ งั้นประเดี๋ยวพี่จะไปตามมาให้ นายอภิรักษ์ภูบาลบอกพร้อมกับเตรียมหันกายจะเดินออกไปจากห้องนั้น แต่แล้วเท้าที่กำลังจะก้าวเข้ามาก้าวเดินของเขาก็ต้องชะงักงัน เพราะได้ยินเสียงวลิกาเรียกเขาเบาๆว่า คุณชายคะ น้องทรายต้องการอะไรอีกหรือ ชายหนุ่มหันมาถามอย่างสงสัย วลิกาจึงรีบส่ายหน้าปฏิเสธ และบอกด้วยเสียงอันอ่อนหวานว่า เปล่าค่ะ น้องทรายไม่ได้ต้องการอะไรหรอกค่ะ นอกจากเมื่อกี้น้องทรายลืมกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์กับคุณชายไปค่ะ ภาดายิ้มอย่างนึกขำ ที่วลิกาเตรียมพบเขาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับคืนนี้ พร้อมกันนี้เขาก็ได้ก้าวเข้าไปใกล้เด็กสาวพลางพูดว่า อ้าว น้องทรายจะราตรีสวัสดิ์พี่ไม่ใช่หรือ วลิกาพยักหน้ารับ พร้อมกับยิ้มอย่างน่ารัก เมื่อจะบอกเธอจะบอกเขาว่า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ จ้ะ ราตรีสวัสดิ์ ขอให้น้องทรายของพี่จงหลับสนิทและฝันดี ภาดากล่าวตอบด้วยเสียงกังวานอ่อนโยน พลางโน้มกายลงจูบที่ศีรษะของเด็กสาว และเมื่อเหยียดกายตั้งตรง เขาก็อดที่จะมองดูใบหน้างดงามของเจ้าสาวจำเป็นไม่ได้ ซึ่งในวูบต่อมาเขาก็ได้เกิดความคิดประหลาดว่าหากไม่มีโฉมพิไลหรือเขาไม่ใช่พาดาอภิรักษ์ภูบาลแล้วแก้มเปล่งปลั่งสีมะปรางสุกกับริมฝีปากเล็กจิ้มลิ้มสีชมพูของวาลิกานั้นต่างหาก ที่น่ากล่าวคำอำลาน่าชื่นใจกว่าผมอันหอมกรุ่นที่เขาได้อำลา ชายหนุ่มมองดูร่างน้อยๆซึ่งอยู่ในชุดเสื้อคลุมยาวสีขาวบริสุทธิ์นั้นอีกนิดหนึ่งแล้วเขาก็รีบสาวเท้ายาวๆออกไปจากห้องหอ คืนนั้นหลังจากที่ได้ตัวแจ่มให้ว่า คืนนั้นหลังจากที่ได้ตามตัวแจ่มให้วาริกาดังที่เธอต้องการแล้วพาดาก็กลับห้องพักของเขาเพื่อผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและเมื่อเสร็จธุระจากการผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าทำความสะอาดร่างกายแล้วพาดาก็ออกไปยืนรับลมที่เฉลียงด้านหลังของห้องนอนเขาพร้อมกับปล่อยจิตใจของเขาให้ล่องลอยไปไกลแสนไกลอย่างไร้ขอบเขต และในที่สุดก็ได้ไปหยุดอยู่ที่โฉมพิไลภรรยายอดรักของเขาซึ่งพาดาอยากจะมั่นใจว่าขณะนี้เธอก็ยังคงไม่หลับเช่นเดียวกับเขาเพราะผู้หญิงคนไหนเล่าจะหลับตานอนได้อย่างเป็นสุขในคืนที่สามีของเจ้าหล่อนเข้าสู่พิธีสมรสกับหญิงอื่น ป่านนี้โฉมคงยังไม่หลับอยากจะรู้เหลือเกินว่าโฉมของผมกำลังทำอะไรอยู่คิดถึงพาดาของคุณอยู่บนเตียงนอนหรือที่ไหนหนอ ชายหนุ่มคิดคำนึงถึงภรรยาของเขาอย่างสงสารและเห็นใจในการเสียสละของเธอครั้งนี้ดังนั้นเขาจึงได้ให้คำมั่นสัญญากับตนเองอีกครั้งหนึ่งว่า เพื่อตอบแทนความดีของโฉมผมจะไม่แตะต้องน้องทรายตามสิทธิ์ที่มีผมจะซื่อสัตย์ต่อโฉมทั้งกายและใจ เมื่อมีคำว่าน้องทรายเข้ามาเกี่ยวข้องในความคิดคำหนึ่งคำมั่นสัญญาของเขาพาดาก็อดที่จะคิดถึงเด็กสาวเจ้าของนามนี้ต่อไปไม่ได้เขาอยากจะลงโทษเธอว่าเป็นมารผลาญความสุขอันแสนหวานระหว่างเขากับโฉมพิไลอยากจะกล่าวหาว่าเธอเป็นต้นเหตุให้เขาพบกับความเปลี่ยวเปล่าอ้างว้างที่สุดในคืนนี้แต่พอทอดสายตาไปยังดวงดาวที่เดียระดาษไปทั่วแผ่นฟ้าอย่างเป็นราชินีของราตรีในคืนนี้ซึ่งเป็นคืนแรมหัวใจของพาดาก็อ่อนลงสำหรับการอยากจะโกรธเกลียดวาลิกาทั้งนี้ก็เพราะเขาหวนคิดถึงดวงดาวคู่ที่ประดับอยู่บนใบหน้าของเด็กสาวซึ่งมันช่างฉายประกายบริสุทธิ์สุขใสชวนให้เขารักเอ็นดูและเมตตาสงสารมากกว่าที่จะโกรธเกลียด ดวงตาของวลิกาเด็กสาวผู้พิการนี้ช่างมีอิทธิพลเร้นลับอะไรเช่นนั้นซึ่งภาดาคิดว่าหากเป็นดวงตาของนางเนื้อทรายเมื่อนายพรานฉมังธนูได้พบจิตใจของเขาคงไม่เข้มแข็งพอที่จะนำอาวุธนั้นไปประหารนางเนื้อทรายน้อย ก็แล้วเขาเล่าจะชิงชังน้องทรายที่น่าสงสารผู้นี้ได้อย่างไรถึงแม้เธอจะทำให้เขาต้องยืนเปลี่ยวหัวใจอยู่ในขณะนี้ น้องทรายถึงอย่างไรพี่ก็จะไม่ลงโทษเธอว่าเป็นต้นเหตุให้พี่ต้องแยกกับโฉมพิไลเพราะน้องทรายไม่เคยรู้เรื่องราวของพี่และป่านนี้เจ้าสาวที่ไร้เดียงสาของพี่ก็คงจะหลับไปแล้วอย่างเป็นสุข ตอนท้ายเขาคิดถึงเธออย่างเอ็นดูพร้อมกับมองเห็นภาพ ที่นอนกลิ้งไปมาบนเตียงอันงดงามกว้างขวางซึ่งประกอบด้วยที่นอนหนานุ่มของวาลิกา ขณะที่ภาดาคิดว่าวาลิกาหลับแล้วอย่างเป็นสุขนี้แท้จริงเด็กสาวยังคงนอนลืมตาโพลงอยู่ท่ามกลางความมืดภาพเหตุการณ์ต่างๆในตอนกลางวันของวันนี้ได้มาแจ่มกระจ่างอยู่ในความคิดคำนึงของเธออีกวาระหนึ่ง ดังนั้นสมองเล็กๆของเธอจึงต้องทำงานอย่างหนักในเมื่อเธอเริ่มรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจจะต้องถูกบิดาทิ้งไว้ให้อยู่ในวัชรเวทกับแจ่มตามลำพังทั้งนี้ก็เพราะมีอะไรบางอย่างในสีหน้าและแววตาของคุณหญิงอภิรักษ์ภูบาลก่อให้วาริกาบังเกิดความหวาดหวั่นเพราะเธอไม่ได้โง่จนถึงกับอ่านสายตาของคุณหญิงไม่ออกว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับเธอ น้องสายไม่เข้าใจเลยค่ะคุณพ่อขาว่าเหตุใดคุณพ่อจึงต้องให้น้องสายแต่งงานกับคุณชายเพื่อให้วิญญาณของเจ้าคุณลุงมีความสุขและเพื่อรักษาคำมั่นสัญญาที่พ่อให้ไว้กับท่านในเมื่อพ่อก็รู้ดีว่าคุณชายไม่ได้รักน้องสายของพ่อและเธอมีคนรักอยู่แล้ว วาลิการะลึกถึงการกระทำของบิดาของเธออย่างฉงนฉงาย พร้อมกับเธอก็หวนคิดถึงคำพูดของผู้ให้กำเนิดที่ได้กระซิบบอกเธอเป็นเชิงให้โอวาทเมื่อก่อนที่เธอจะถูกนำมาส่งตัวให้พาดาว่า น้องทรายของพ่อจงอยู่ที่วัชรเวท ด้วยความเข้มแข็งอดทนและวันหนึ่งน้องทรายก็จะเป็นผู้ชนะจำไว้นะลูกว่าลูกจะต้องเข้มแข็งอดทนให้สมกับเป็นลูกเขยของนายวินให้สมกับเป็นลูกของนายวิน ทำไมหนอพ่อจึงพูดเช่นนั้น พ่อพูดราวกับจะให้น้องทรายแต่งงานกับคุณชายจริงๆไม่ใช่แต่งงานจอมปลอมเด็กสาวคิดอย่างแปลกใจครั้นแล้วในวินาทีต่อมาเธอก็เชิดหน้าทำตาวาวในความมืดเมื่อบอกตัวเองว่า น้องทรายจะเข้มแข็งอดทนเพื่อเป็นผู้ชนะดังที่พ่อบอกและน้องทรายจะไม่มีวันลืมว่าคุณภาดาอภิรักษ์ภูบาลไม่ได้รักน้องทราย ฮัลโหล นั่นแกใช่ไหมภาดา พอภาดารับสายก็ได้ยินเสียงจากฝ่ายโน้นถามมาอย่างตื่นเต้นยินดีซึ่งภาดาจำได้ทันทีว่าเจ้าของเสียงนั้นเป็นใครฉะนั้นเขาจึงตอบและถามไปด้วยน้ำเสียงไม่แพ้กันว่า ใช่นั่นแกเหรออลิน อืมกันเอง แกกลับมาจากเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ภาดาถามเดี๋ยวนี้เองพอถึงปุ๊บก็รีบโทรมาหาแก อรินตอบ นายอภิรักษ์ภูบาลจึงขมวดคิ้วเข้าหากันและรีบถามสหายของเขาไปด้วยความสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้ามีแกมีธุระสำคัญอะไรกับกันกะมัง เปล่ากันไม่มีธุระอะไรหรอกนอกจากมีข่าวดีมาบอกแกตั้งใจว่าประเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าแล้วจะไปหาแกที่วัชรเวชแต่มันไม่ทันใจเลยต้องโทรมาเกริ่นให้แกตื่นเต้นไว้ก่อนชั้นหนึ่ง นายรณภูมิบอกมาเสียงแจ่มใส ข่าวดีอะไรของแก ข่าวดีนี้ไม่ใช่ของกันหรอกภาดาถ้าจะพูดให้ถูกต้องก็ต้องว่าข่าวดีของแกจากกัน อรินบอกด้วยเสียงเคล้าเสียงหัวเราะ ข่าวดีของกัน ภาดาทวนถาม ถูกแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเน้นเสียงตอบมา แกลองบอกกันสิอรินว่าข่าวดีอะไร ภาดารีบซักถามไปอย่างกระหายใครจะได้รู้เรื่องแต่แทนที่อรินจะตอบคำถามนั้นเขากลับพูดให้ภาดากระวนกระวายใจใครจะได้รู้ยิ่งขึ้นว่า ตอนนี้กันยังไม่ตอบแกหรอกขอไปอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนอย่างช้าอีกชั่วโมงกันจะไปบอกแกที่วัชรเวชเลยทีเดียว ทำไมแกจะบอกกันเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรือ เรื่องมันยืดยาวไว้บอกแกด้วยตัวเองดีกว่าแกอย่าทำเป็นคนใจร้อนไปหน่อยเลยนาอ๋อกันขอวางหูก่อนนะ พูดจบอรินก็วางหูโทรศัพท์ลงโดยไม่ยอมรอฟังคำพูดใดๆจากภาดาอีกฉะนั้นภาดาจึงวางหูโทรศัพท์ลงค่อนข้างแรงและหัวเราะออกมาเบาๆอย่างเคืองแกมขำเมื่อบ่นพึมพำในคอว่า นายอรินนี่แปลกคนเสียจริงๆจู่ๆก็โทรมาให้เราตื่นเต้นเล่นพอมาถึงก็น่าจะให้รางวัลสักเปรี้ยง ต่อจากนั้นอีกประมาณ1 ชั่วโมงเศษ อรินรณภูมิก็ได้มาถึงวัชรเวชตามที่เขาได้บอกไว้กับภาดา ซึ่งภาดาก็ได้นั่งรอคอยต้อนรับสหายของเขาอยู่ที่ลานหินอ่อนข้างตึก ด้วยรู้ว่าทุกครั้งที่มาอรินมักชอบนั่งสนทนากับเขาที่นี่มากกว่าห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น พอมาถึงและเปิดประตูรถก้าวลงมาแล้ว อรินก็รีบเดินตัวปลิวเข้าไปหาภาดา ซึ่งยืนต้อนรับเขาอยู่ ตลอดระยะเวลา 20 วันที่เชียงใหม่ ผู้ที่กันคิดถึงมากที่สุดในกรุงเทพคือแก นายรณภูมิพูด ขณะที่เดินเคียงข้างภาดา ตรงไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้เหล็กดัดสีสวยสด แกแน่ใจหรืออรินว่าแกคือผู้ที่แกคิดถึงมากที่สุด ภาดาหรี่ตาถามอย่างยั่วเย้า อันเป็นเหตุให้ใบหน้าสะสวยขาวสะอาดราวกับผู้หญิงของอรินแดงระเรื่อเมื่อพูดว่า คนอย่างกันแน่ใจแล้วจึงได้พูด งั้นกันก็โชคดีกว่าคุณสาวๆทั้งหลาย ภาดาว่า แน่ละเพราะกันยังไม่อยากหาห่วงมาแขวนคออย่างนายภาดา อรินย้อนให้ ภาดาจึงหัวเราะชอบใจเสียงดัง และยังไม่ทันที่เขาจะโต้ตอบว่าอะไร อรินก็ได้พูดต่อไปอย่างเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า อ้อ กันมีแหนมมาฝากแกกับคุณป้า อานาถแล้วก็คุณโฉม อยู่ในรถแน่ ลืมหยิบเอามา เดี๋ยวให้เด็กลงไปหยิบสิ นายอภิรักษ์ภูบาลพยักหน้ารับรู้ พร้อมกับเอ่ยถามอรินถึงเรื่องที่เขากระหายใครจะได้รู้อย่างเป็นงานเป็นการว่า แกว่ามีข่าวดีอะไรจะบอกกัน อ๋อ มีสิ เรื่องเงิน700,000ที่แกต้องการ กันหาให้แกได้แล้ว ผู้ที่จะรับจำนองวัชรเวชของแกคือ เจ้าเดือนเพ็ญซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องสาวคุณแม่กันเอง สีหน้าแววตาของอรินแจ่มใสเมื่อตอบ ทั้งนี้ก็เพราะปลาบปลื้มปีติที่ได้ช่วยความทุกข์ของสหายรักไว้นั่นเอง แต่แล้วอรินก็ต้องรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ที่ภาดาไม่ได้แสดงกิริยาตื่นเต้นดีใจอะไรออกมาให้เขาแลเห็นแม้แต่น้อย ฉะนั้นเขาจึงถามด้วยความสงสัยว่า เอ๊ะ แกไม่ดีใจหรอกหรือ ภาดา ทำไมกันจะไม่ดีใจ กันทั้งดีใจและขอบใจในการเป็นยอดมิตรของแก แต่ แต่อะไรหรือ อรินรีบถามก่อนที่ภาดาจะพูดจบประโยค แต่กันหาเงินจำนวนนั้นได้เรียบร้อยแล้ว กันไม่จำเป็นจะต้องใช้มันอีก ภาดาจำต้องปลดสหายรักของเขาด้วยเสียงแผ่วเบา หมายความว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ใช่ งั้นก็แล้วไป กันพลอยสบายใจด้วยนึกว่าแกยังไม่ได้ที่ไหนพอเจ้านาตอบตกลงกันดีใจแทบแย่ ขอบใจแกมากอริน ภาดาขอบใจอีกครั้ง ขณะนั้นพอเด็กรับใช้ยกเอาถาดเครื่องดื่มเข้ามารับรองอรินก็นึกถึงโฉมพิไลขึ้นมาได้เพราะแทบทุกครั้งที่เขามาหาภาดาโฉมพิไลก็มักจะออกมาร่วมวงสนทนาด้วย การเดินนำเด็กรับใช้ที่ยกเครื่องดื่มมารับรองครั้งนี้ เมื่อแลไม่เห็นภรรยาของเพื่อนรักออกมาร่วม วงสนทนาด้วยเช่นเคยเขาจึงได้เอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า นี่คุณโฉมพิไลท่าจะไม่อยู่กระมัง ภาดาพยักหน้ารับแทนคำตอบ อรินจึงถามขึ้นเป็นเชิงเยาว่า เธอไปไหนล่ะเหตุไฉนจึงวันนี้จึงไม่เอาเงาไปด้วย โฉมเขากลับไปอยู่บ้าน ภาดาตอบตามความจริง อรินจึงรีบซักถามว่า ฮะ ทำไมเธอจึงกลับไปอยู่บ้านซะล่ะทะเลาะอะไรกับแกหรือ เปล่า ภาดาปฏิเสธสั้นๆงั้นมันเรื่องอะไรกันทำไมจึงเกิดแยกกันอยู่ในเมื่อแกกับคุณโฉมน่ะรักกันราวกับจะกลืนกิน นายรณภูมิถามอย่างสงสัยภาดาอึกอักลังเลอยู่เล็กน้อยในที่สุดเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเปิดเผยเรื่องการแต่งงานครั้งใหม่ของเขากับวาริกาให้อรินล่วงรู้ในเมื่อเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องปิดบังสำหรับอรินหากจะปิดบังก็เห็นแต่จะเปิดปิดเฉพาะเรื่องที่น่าละอายอดสูใจเกี่ยวกับเงินจำนวน700,000เท่านั้นด้วยเหตุนี้ต่อมาภาดาจึงได้เล่าสาเหตุของการต้องกลับไปอยู่กับบิดามารดาของโฉมพิไลให้อรินฟังโดยตลอดและเขาได้สรุปการท้ายประการเล่าด้วยประโยคที่ว่า กันได้ตกลงทั้งทางโฉมและน้องทรายเรียบร้อยแล้วซึ่งกันคิดว่าพอครบ1 ปีกันก็จะขอหย่าจากน้องทราย เรื่องของแกช่างวุ่นวายวกวนพิกล เดี๋ยวแต่งงานกับคนนั้นหย่ากับคนนี้แล้วก็จะหย่ากับคนนี้ไปแต่งงานกับคนนั้นอีกว่าแต่หากครบรอบปีหนึ่งแล้วอาวินของแกอะไรนั่นเกิดยังไม่ตายตามที่หมอกำหนดไว้แกจะว่ายังไง อรินถาม หากเป็นอย่างเช่นแกว่ากันก็จำเป็นจะต้องหาทางออกทางอื่นต่อไป ซึ่งกันคิดว่าคงตกลงกันได้ไม่ยากนัก สำหรับกันกับน้องทรายและกันอยากจะมั่นใจว่าน้องทรายอาจต้องพ้นการข้อผูกพันกับกันก่อนกำหนดด้วยซ้ำไป หากหมอที่อาวินส่งมารักษาเธอครั้งนี้สามารถทำให้เธอพ้นจากความพิการ ภาดาพูดอย่างคาดคะเน อ๋อ มีหมอมารักษาเธอหรือ อาวินเพิ่งส่งมาเมื่อวานนี้เอง หมอสุเมธแกเพิ่งกลับจากดูงานเพิ่มเติมที่อเมริกา พาดาตอบ หากเกิดเป็นบุญของคุณน้องทราย เธอเกิดหายจากพิการ แกไม่เสียดายเธอหรือ ในเมื่อแกยอมรับกับกันว่าเธอเป็นเด็กที่น่ารัก น่าเอ็นดูมาก อรินถามยิ้มยิ้ม เรื่องอะไรกันจะไปเสียดาย ในเมื่อกันรักเธออย่างน้องเท่านั้น และการที่กันไม่รักเธอ ไม่ใช่เพราะเธอเป็นเด็กพิการ กันไม่รักเพราะกันมีโฉมอยู่แล้ว หากกันจะรักเธอ เป็นอะไรกันก็น่ารัก กันเข้าใจแกแล้ว พาดา ชายหนุ่มผู้เป็นแขก บอกสหายของเขาอย่างเข้าใจ ขอบใจแกมากที่เข้าใจกัน อ้อ แกอยากเห็นน้องทรายไม่ใช่หรือ ประเดี๋ยวกันจะให้เด็กไปบอกแจ่ม ให้เขาพาน้องทรายมาที่นี่ จะเป็นการรบกวนเธอเปล่าๆกะมั้ง เธอจะได้พักผ่อน ทั้งที่อยากจะเห็นวาริกา ภรรยาในนามของสหายรัก อรินก็ไม่อยากรบกวนเธอ ไม่เป็นไรหรอก พาดาพูดพร้อมกับกวักมือเรียกเด็กรับใช้ ซึ่งคอยนั่งรับใช้เขาอยู่ห่างๆ นั้นให้เข้ามาหา และเมื่อเด็กผู้นั้นเข้ามาแล้ว เขาจึงได้ออกคำสั่งตามต้องการ อีกครู่ใหญ่ต่อมา แจ่มก็ได้เข็นเก้าอี้ล้อเคลื่อนตรงเข้ามายังที่เขากับอรินนั่งสนทนากันอยู่ ภาพของเด็กสาวที่อยู่ในชุดกางเกงขายาวสีน้ำตาล และเชิ้ตผ้าดอกสีเหลืองสด ซึ่งนั่งสงบเสงี่ยมอยู่บนเก้าอี้เคลื่อนที่เข้ามานั้น ทำให้การสนทนาของชายหนุ่มทั้งสองชะงักลงชั่วคราว พร้อมกันนี้ พาดายก็ได้ปลายสายตาอันคมกริบผ่านสหายรักของเขา ซึ่งกำลังตะลึงมองภรรยาจำเป็นของเขาอยู่อย่างเผลอตัว น้องสายสวยและน่ารักจนนายอรินตกตะลึงทีเดียวหรือนี่ เขาลำพึงอยู่ในใจ พลางมองไปยังวาลิกาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็พบว่าเธอได้ส่งยิ้มให้เขาก่อนที่ตัวจะมาถึง ขอบใจแจ่ม พาดากล่าวขอบใจพี่เลี้ยงของวาลิกา เมื่อหล่อนพาวาลิกามาส่งแล้วก็เตรียมเลี่ยงไป พอพูดกับแจ่มจบ เขาก็หันมาพูดกับเด็กสาว ด้วยการแนะนำให้เธอรู้จักกับอรินว่า น้องทราย รู้จักอรินรณภูมิ เพื่อนรักของพี่เสียสิ วาลิกายิ้ม แล้วก็ประนมมือไหว้อรินอย่างแช่มช้อย เมื่อพาดาพูดจบ ชายหนุ่มผู้เป็นแขกรีบยกมือขึ้นรับไหว้ และกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ยินดีครับ ที่ผมได้รู้จักกับคุณน้องทราย เช่นเดียวกันค่ะ เด็กสาวกล่าวตอบ อันเป็นเหตุให้อรินได้ยินเสียงเล็กๆไพเราะของเธอเป็นครั้งแรก ฉะนั้นเขาจึงแอบอดคิดชมเชยเธออยู่ในใจไม่ได้ว่า เด็กคนนี้เสียงไพเราะ สมกับรูปร่างหน้าตา ช่างน่าเสียดายเหลือเกินที่เธอพิการ แต่ถึงเธอจะพิการ ฉันก็กล้าพูดได้ว่า ตั้งแต่เป็นนายอริน ยังไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหน สวย น่ารัก เท่าน้องทรายคนนี้ จบบทที่ 11
Artlist.io.